เกิดอะไรขึ้นเข็มซ่อนปลายเรตติ้งลด ไม่รู้เพราะว่า EP เมื่อวานที่ออกอากาศในคืนวันที่ 25 สิงหาคม 2022 ความแซ่บความนัวลดลงไปจาก EP วันก่อนมากหรือเปล่า เพราะเรตติ้งละครไม้เด็ดช่อง 7 อย่างเข็มซ่อนปลาย ผลิตจากผู้จัดคนสวยเจี๊ยบ โสภิตนภา เรตติ้งลดลงไปจากตอนที่ผ่านมาซะอย่างนั้น โดยทำไปได้ที่ 3.9 แม้ว่าจะไม่มากมายอะไร แต่ก็ถือเป็นการหลุดจากเลข 4 ที่อุตส่าห์พาตนเองขยับขึ้นไปได้อย่างสำเร็จแบบน่าเสียดายอยู่นิดๆ เอาเป็นว่าสัปดาห์หน้าต้องเพิ่มดีกรีความแซ่บให้กระฉูดกว่านี้อีกสักหน่อย จะได้เรตติ้งกลับมา